ทุกคนเออเราหลบจากกรุงเทพแล้วเราเห็นก้างตางเขาขายไอ้นี่กันพร้าวกะทิอันเราไม่เคยกินนี่เดี๋ยวเราอีซื้อไปชิมแลซื้อไปหน่วยเดียวพอหน่วยละร้อยยี่สิบบาทพอถึงลุนก็จัดเลยนี่ทุกคนเอออย่ารู้ว่าข้างในมันเป็นปั้นปลือเฮ้แล้วเทาะวางอีออกแม่เอ้ยไม่รู้ว่าเราเทาะไม่เป็นหรือว่าพร้าวมันแข็งแล้วเนยอะแต่แล้วไม้อะหายเทาะยากอีตายนี่สามีก็ไม่อยู่อีได้กินไม้อะวันนี้แล้วแม่ปัวก็ไม่รู้เดินไปไหนเอาแตะแล้วทุกคนเออมันเริ่มแตะแล้วแล้วถึงตำเปือมันแหะไม่ออกหายปรำมันเรือกินเตานี่นี่ทุกคนเออแตะแล้วทุกคนเออมันแตะแล้วพอแหะเลยข้างในสวยงามทุกคนเออเฮียอยู่น่ากินอย่างแรงน่าโรยนู่นนะทุกคนเออไม่เคยกินทีนี้เนื้อฟูเปล่าขาวจั๊วะเลยเราแวะซื้อแถวแถวชุมพรหรือว่าสุราษฎร์นี่แหละทุกคนเออจำไม่ได้นี่และนี่น้ำมันหนืดๆแล้วเบอร์จืดทุกคนเออเนยลองชิมเนื้อมันก่อนเนื้อฟูน่ากินนี่รสชาติมันๆแต่ว่ามันจืดนี่ถึงตำปลือเขาต้องโรยน้ำตาลใช่ไหมอ่ะต้องใส่น้ำตาลอ้วนลาวทุกคนเออใส่ให้เยอะสักขีดอีได้หวานๆรสชาติจะได้หวานมันชื่นใจ โรยน้ำตาลแล้วแควกมาชิมลาวโอ้ทุกคนโอ้พอโรยน้ำตาลแล้วมันกินโรยนี่หวานหวานมันมันแล้วถึงเปล่าเราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วโรยชื่นใจเลยทุกคนเออเพิ่งเคยกินครั้งแรกนี่แหละทุกคนเออโอ้มันโรยดีนะถ้ากินหมดเร่นี้ไขมันอีขึ้นไหมอ่ะ <laughs> หน่วยละร้อยยี่สิบหน่วยใหญ่นู่เราซื้อมาชิมหน่วยเดียวพอซื้อหลายหน่วยเปลืองตังค์ <laughs> พอกินตรงนิ่มๆมันเม็ดแล้วตรงนี้มันแควกยากสักขีดเราก็เอามาตรูนพันนี้เลยนี่ให้ให้ทุกคนเออแล้วก็โรยน้ำตาลลงไปโรยน้ำตาลให้เยอะสักขีดอีได้โรยๆตรงนี้มันเหมือนพร้าวอ่อนนั่นทุกคนเออแต่ว่ารสชาติมันหอมมันกว่านี่หวานมันชื่นใจหรอยจังฮู้